แป๊บเดียวแป๊บเดียว ตอนนี้เอาลีนออกเลยอะ แสดงว่าตัวนี้คุ้มหน้าไฟตัวเดียวตัวเล็ก ใช่ไหมประตูน้ำตัวนี้คุ้มหน้าไฟตัวเล็ก
ก็มาจากน้ำปิดน้ำเปิดน้ำปิดน้ำเปิดน้ำตายอยู่ผมคนเดียว
เอาดินออกเลยนะ คลองที่หนึ่ง
น้ำเอ่ยน้ำดี ประปา น้ำดี
อันนี้ประตูน้ำมีปัญหาเหรอ
มีเรื่องราวดีๆมาบอก
อ๋อ เปิดเลยหมดตัวหมดเลย เปิดหมดเลยพี่น้อยระวังบ้านตะกอนตาน้ำที่นั่น
น้ำดี
เอาก่อนหยุด
มีเรื่องราวดีๆมาบอก
ไม่เปิดเลยเปิดหมดเปิดหมดเลยเปิดหมดเลย
เรียนรู้ไปด้วยกัน
ทำไมน้ำไม่แรงอ่ะบัง ทำไมน้ำไม่แรง
เพื่อแบ่งปัน
นั่นแหละน้ำตรงนี้
ความรู้
อากาศ
ฮะ อากาศตรงไหนล่ะ
ไป
พี่น้องมารวมเป็น
ฟังนี่
ประปาน้ำดี
จากไฟมา 60คลองที่หนึ่งคลองที่หนึ่งน้ำไม่แรง ผมเพิ่งมาจับระยะที่ท่ามแยกกันเดียว
ราวดีๆมาบอก
ทุกวันนี้เรากี่
อันนี้ห่างจากไฟแต่อะไรได้
ประ
หน้าบ้านผู้ใหญ่
น้ำดี มีเรื่องราว
ลูกพี่
ครับผม
นี่น้ำไม่เล่นนี่
มาบอก
น้ำเป็นต้องซ้ายมันพวงกันตรงนี้นะ มันพวงเต็มชลบอล
ประปา
ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้า
โดยวรรณะบัวคลี่
บาหวยตา คลองตาหงา ผู้ใหญ่อะไร ชื่ออะไร
สาเละ
สาและสาและ
เดียว
โอเค อันนี้คลองที่สองก่อนถึงมัสยิด น้ำไหลโอเค อันนี้อยู่เส้นที่หนึ่ง อยู่ท่อเส้นที่หนึ่งโอเค blow off ตรงชลบเก่าหมู่ห้า blow off สายที่หนึ่ง น้ำไหลดี อันนี้คลองที่สาม ที่รถสีขาวจอดคือทางไปฝายตางหา ตรงท่อขาวเป็น blow off blow off สายที่2น้ำไม่ไหล หน้าชลบหมู่5ชลบเก่า เส้นนี้ไม่ไหลครับไม่ไหลไม่ไหล โอเคอันนี้ไม่ไหลนะครับ ตรงไปนี้คือ ไปตลาด ด้านขวามือ นะครับ ตอนนี้น้ำไม่ไหลนะครับ blow off สายที่1ออกตลาดครับ นี่ผมลงตรงนี้ได้ไหมบางนี้
ไม่ได้
ล็อกพี่ล็อกนั่น
นี่
เตียนนะพี่
ทางนี้ทางนั้นว่าทีมลงเลย
เอา นั่นอันตรงนั้นคืออะไร
หัวหายไปแล้วครับ
ไหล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 ดีไหม
หัวมันหายไปครับนี่
ไม่เปิดน้ำออกไหม
เปิดน้ำออก
เปิดไม่ได้ต้องใช้ไอ้นี่
ทำไมอ่ะ
ต้องใช้ข้อม้าเราเปิด
อ๋อแล้วที่เปิด PVC อ่ะคืออะไร
ออกจากท่อขึ้นมา
โอ้ยโทษ
แล้วตัวเนี้ยลบเนี่ย นี่บล
กองไหม
ของไม่คือไร่รอง
ได้ดู
ไส้รองกับไร่นึงไกลกันแบบนี้เลยนะ
ครับผม
อันนี้ blow off สายที่2นะครับ blow off สายที่2หญ้าขึ้นอยู่ blow off สายที่1ใต้ต้นมะพร้าว น้ำโอเค blow off ตรงสะพาน เลยโรงเรียนบาโหยมานะครับ เปิดดูแล้วน้ำไม่ไหล ไม่ไหลใช่ไหมพี่กบ สะพานยาว60 เมตร จากโรงเรียนบาหวยมาถึง ร้านวัสดุก่อสร้าง ทางไปคลองอมรินทร์ ระยะทาง 1.2 กิโล โรงเรียน บาโหยนะครับมาจนถึงศาลา ทวดแดง 1.5 กิโล 1.5 กิโล จากโรงเรียนบาโหยมาถึงศาลาทวดแดง นะครับเพื่อจะไปคลองอมรินทร์ โรงเรียนบาโหย มาถึงถังประปานะครับจากโรงเรียนบาโหยไป คลองอมรินทร์ จนถึงถังประปา อันนี้คือ 1.8 กิโล บ้านหลังนี้นะครับ 1.8 กิโล